ตำรวจไทยชายชาญตำรวจไทยน้ำใจหาญกล้าตำรวจไทยบูชามั่นศรัทธารักชาติยิ่งใหญ่ตำรวจไทยดำรงเชิดชูธงไทย
สวัสดีค่ะ ขณะนี้ดิฉันและทีมข่าวภารกิจของท่านดร.พงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น อยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 4 ซึ่งในวันนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเราได้มอบหมายให้นายสิทธิกุล ภูคำวงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น มาเป็นตัวแทนในพิธีรับโล่และประกาศเกียรติคุณหน่วยงานผู้สนับสนุนกิจการตำรวจประจำปีพุทธศักราช 2555 ของตำรวจภูธรภาค 4 โดยพิธีดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบโล่และประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการตำรวจที่ได้รับรางวัลดีเด่นประเภทต่างๆ รวมถึงหน่วยงานและบุคคลที่สนับสนุนกิจการของตำรวจ ในวันนี้เวลา 13:30 น.ณ ห้องประชุมศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 4 ถนนมิตรภาพ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ตำรวจไทยชายชาญตำรวจไทยน้ำใจหาญกล้าตำรวจไทยบูชามั่นศรัทธารักชาติยิ่งใหญ่ตำรวจไทยดำรงเชิดชูธงไทย ทั้งวิญญาณกายใจยอมให้ยอมพลี พิทักษ์ชาติศาสนามหากษัตริย์พิทักษ์รัฐประชาชาติด้วยชีวิตหากใครความทุจริตมิคิดหลีกหนี ปกป้องทำความดีมิให้เสื่อมจม พิทักษ์ชาติศาสนามหากษัตริย์พิทักษ์รัฐประชาชาติด้วยชีวิตหากใครความทุจริตมิคิดหลีกหนี ปกป้องทำความดีมิให้เสื่อมจม
ภาค 4ท่านผู้บังคับการ ท่านรองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 4 เพื่อนข้าราชการตำรวจ และผู้ที่รับรางวัลดีเด่นทุกท่าน ในโอกาสนี้ผมต้องขอขอบคุณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ขอบคุณสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 4 ที่ได้ให้การช่วยเหลือ สนับสนุนกิจการตำรวจ และขอแสดงความยินดีกับข้าราชการตำรวจ ทุกหน่วยงาน และ ทุกท่าน ที่รับการคัดเลือก ให้รับรางวัลดีเด่นประเภทต่างๆตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้กำหนดแนวทาง และหลักเกณฑ์การคัดเลือกเอาไว้
ตำรวจไทยชายชาญตำรวจไทยน้ำใจหาญกล้าตำรวจไทยบูชามั่นศรัทธารักชาติยิ่งใหญ่ตำรวจไทยดำรงเชิดชูธงไทย ทั้งวิญญาณกายใจยอมให้ยอมพลี พิทักษ์ชาติศาสนามหากษัตริย์พิทักษ์รัฐประชาชาติด้วยชีวิตตราบใครผ่านทุจริตมิคิดหลีกหนี ปกป้องทำความดีมิให้เสื่อมจม พิทักษ์ชาติศาสนามหากษัตริย์พิทักษ์รัฐประชาชาติด้วยชีวิตตราบใครผ่านทุจริตมิคิดหลีกหนี ปกป้องทำความดีมิให้เสื่อมจม ยามร้อนจะเหมือนดังลมเป่า ยามหนาวจะเหมือนดังผ้าห่ม ยามทุกข์ยอมทนยิ้มสู้คืนคม ยอมช้ำยอมตรมเพื่อปวงประชา ยามร้อนจะเหมือนดังลมเป่า ยามหนาวจะเหมือนดังผ้าห่ม ยามทุกข์ยอมทนยิ้มสู้คืนคม ยอมช้ำยอมตรมเพื่อปวงประชา เหนื่อยเพียงไหน ยังยืนท่ามกลางแดดฝน สู้อดทนเป็นห่วงของภัยจะมา ทุ่มเทใจกำลังขาดจากทุกนานาเพื่อประชา ชาวไทยนอนหลับฝันดี พิทักษ์ชาติศาสนามหากษัตริย์พิทักษ์รัฐประชาชาติด้วยชีวิตตราบใครผ่านทุจริตมิคิดหลีกหนี ปกป้องทำความดีมิให้เสื่อมจม พิทักษ์ชาติศาสนามหากษัตริย์พิทักษ์รัฐประชาชาติด้วยชีวิตตราบใครผ่านทุจริตมิคิดหลีกหนี ปกป้องทำความดีมิให้เสื่อมจม อุดมการณ์ปณิธานของตำรวจไทย ตำรวจไทยชายชา ตำรวจไทยน้ำใจหาญกล้าตำรวจไทยบูชามั่นศรัทธารักชาติยิ่งใหญ่ตำรวจไทยดำรงเชิดชูธงไทย ทั้งวิญญาณกายใจยอมให้ยอมพลี พิทักษ์ชาติศาสนามหากษัตริย์พิทักษ์รัฐประชาชาติด้วยชีวิตตราบไทยความทุจริตมิคิดหลีกหนี ปกป้องทำความดีมิให้เสื่อมจม พิทักษ์ชาติศาสนามหากษัตริย์พิทักษ์รัฐประชาชาติด้วยชีวิตตราบไทยความทุจริตมิคิดหลีกหนี ปกป้องทำความดีมิให้เสื่อมจม ยามร้อนจะเหมือนดังลมเป่า ยามหนาวจะเหมือนดังผ้าห่ม ยามทุกข์ยอมทนยิ้มสู้คืนคม ยอมช้ำยอมตรมเพื่อปวงประชา ยามร้อนจะเหมือนดังลมเป่า ยามหนาวจะเหมือนดังผ้าห่ม ยามทุกข์ยอมทนยิ้มสู้คืนคม ยอมช้ำยอมตรมเพื่อปวงประชา เหนื่อยเพียงไหน ยังยืนท่ามกลางแดดฝน สู้อดทนเป็นห่วงของไทยจะมา ทุ่มเทใจกำลังขจัดทุกข์นานาเพื่อประชา ชาวไทยนอนหลับฝันดี พิทักษ์ชาติศาสนามหากษัตริย์พิทักษ์รัฐประชาชาติด้วยชีวิตตราบไทยความทุจริตมิคิดหลีกหนี ปกป้องทำความดีมิให้เสื่อมจม พิทักษ์ชาติศาสนามหากษัตริย์พิทักษ์รัฐประชาชาติด้วยชีวิตตราบไทยความทุจริตมิคิดหลีกหนี ปกป้องทำความดีมิให้เสื่อมจม อุดมการณ์ปณิธานของตำรวจไทย